รถยอดฮิต รถที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับเป็นชุดแต่งหน้า F150 Spider นะคะใส่ไฟหน้า Mustang เพิ่มให้เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ เขียนล้อแม็กขอบ 16 ลายดอกไม้ roll bar เหล็กของ Outlander กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 0% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องโปรฟอร์ดของขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับขวัญข้าวค่ะ ช่องโปรฟอร์ดนั่นเองนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้เห็นไหมคะ แต่งตัวนะคะใส่ชุดสีแดงค่ะ พร้อมกับรีวิวรถสีแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพามาดูรถ Ford Ranger 4 ประตูยกสูงรุ่น XLT นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะก็เป็นรถยอดฮิต รถที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของรุ่น Ford Ranger ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ตามขวัญมาเลย คันนี้นะคะก็เป็นตัวรถสีแดงค่ะจี๊ดจ๊าดมากเลยใช่ไหมคะสีนี้นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XLT ของเรานั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะที่ขวัญนำมารีวิวค่ะ ก็เป็น New Model ปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยนะคะ และ Ford Ranger ของเราค่ะ ยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตร บรรทุกได้หนักสูงสุดถึง 1.3 ตันเลยนะคะ และในรุ่นโมเดลปี 2021 ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยค่ะ นั่นก็คือระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำพร้อมทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆ จากโรงงาน และหน้าจอขนาดกว้างถึง 8 นิ้ว พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ และในส่วนของราคาค่ะ รุ่น XLT ของเราก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคารถจะอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และในส่วนของเกียร์ออโต้ค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 902,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะ ขวัญก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักของขวัญนะคะ ดอกเบี้ย 0%นะสูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ หรือใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่น รับส่วนลดไปเลยค่ะ หลักแสนค่ะ หรือฟรีชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ และลูกค้านะคะที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจค่ะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 0% นานสูงสุดถึง 84 เดือนเลยนะคะ เราไปดูรายละเอียดของชุดแต่งของคันนี้กันดีกว่าค่ะว่าขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้าค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นชุดแต่งหน้า F150 Spider นะคะ หน้า F150 Spider ของเราค่ะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหญ่นะคะ มีตัวอักษร FORD ตรงกลางหน้ากระจังสวยๆ แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ขวัญใส่ไฟ LED เพิ่มให้ค่ะที่หน้ากระจังเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับด้านหน้าของเรานะคะ และชุด F150 ของเรานะคะ ด้านหน้ายังมาพร้อมกับไฟ Daylight ตัว C เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ และขวัญก็เปลี่ยนกันชนหน้าค่ะทำสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ และในส่วนของไฟหน้าค่ะ รุ่น XLT ของเราไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ขวัญอัปเกรดให้ค่ะ ใส่ไฟหน้ามัสแตงเพิ่มให้ พร้อมไฟ Daylight และไฟ LED ให้ด้วยนะคะ พร้อมใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้ไฟหน้าของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ยังไม่พอนะคะฝากระโปรงหน้าของเราค่ะ คันนี้ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิต ทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ สกู๊ปหน้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นสกู๊ปหน้าใหญ่ค่ะ มีโลโก้ตัวแรดนะคะทำสีสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ดูสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ชุดแต่งชุด F150 Spider ค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดยอดฮิตที่คุณลูกค้านิยมติดตั้งกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่าค่ะว่าด้านข้างขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ ขวัญใส่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เราจะมาพร้อมกับชุด F150 Spider ของเรานะคะ จะไม่มีการเจาะตัวรถค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวรถของเราจะเป็นรอยเลยนะคะ และถัดลงมาเลยค่ะ เพิ่มความเป็นออฟโรดค่ะ ด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ 16 ลายดอกไม้ พร้อมกับยางฮันคุกค่ะซีรีส์ยาง 265 65 เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ เดิมเป็นสีโครเมียม ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านค่ะ เพื่อให้แมทกับชุดแต่งของเรานั่นเองนะคะ และในรุ่น XLT ของเรานะคะ กระจกมองข้างของเราจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราขับขี่ให้ด้วยนะคะ และถัดมาค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ขวัญติดตั้งให้เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ และช่วยไม่ให้รถเป็นรอยค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ กันสาดข้างพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับ หลังคาด้านบนนั่นเองค่ะ จะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ คุณลูกค้าไม่สามารถยึดติดอุปกรณ์เพิ่มเติมด้านบนได้นะคะ เราติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะ และถัดมานะคะสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกออกแบบและตกแต่งได้ด้วยตัวของคุณลูกค้าเองเลยนะคะ เบื้องต้นค่ะขวัญก็มีลายสติกเกอร์ให้เลือกมากมายเป็นร้อยๆลายเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบค่ะ ตกแต่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนขวัญจัดให้นะคะ และถัดขึ้นมาค่ะ roll bar เหล็กของ Outlander แบบมีไฟเบรกนะคะ แบบพิเศษค่ะ ตัวนี้ก็คงทนแข็งแรงนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย เพราะว่าเขามีไฟเบรกดวงที่3มาให้เราด้วยนะคะ และในส่วนของไฟท้ายค่ะ คันนี้ขวัญก็ใส่ครอบไฟท้ายให้เช่นเคยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายของเรานั่นเองค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์ค่ะที่ขวัญถอดเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ ขวัญก็ใส่คืนให้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของกระบะท้ายของเรานะคะ Ford Ranger ของเรากระบะท้ายลึกถึง 511 มิลค่ะทำให้เราสามารถบรรทุกได้เยอะและก็หนักมากกว่าปกติด้วยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างค่ะ ของเราก็เป็นคัสซีขนาดใหญ่ชิ้นเดียวไร้รอยต่อเลยนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ และในส่วนของฝาท้ายค่ะคันนี้นะคะขวัญก็ติดสติกเกอร์เพิ่มความสวยงามให้ค่ะ พร้อมทั้งใส่ข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบสวยๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับฝาท้ายของเราด้วยนะคะ พร้อมทั้งเปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กให้นะคะกันชนท้ายเหล็กตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ แบบพรีเมียมค่ะ มีห่วงลากจูงเพิ่มให้นะคะ พร้อมทั้งห่วงลากเรือเพิ่มให้ด้วยนะคะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วค่ะ แต่งสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขวัญพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารรุ่น XLT ของเรานะคะ ห้องโดยสารของเราก็กว้างขวางค่ะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ตกแต่งภายในเป็นสีดำนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ออกแบบได้หรูหรามีระดับลงตัวมากเลยนะคะ และเรายังมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะ สวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และรุ่น XLT ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ และรุ่นนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ เปิดปุ๊บสตาร์ทได้ปั๊บพกพาง่ายสะดวกสบายค่ะ และคันนี้นะคะที่ขวัญนำมารีวิวนะคะ ก็เป็นเกียร์ 6 สปีดนั่นเองค่ะ และ special นะคะมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเดิมจะเป็นหน้าจอขนาดกว้าง 8 นิ้วค่ะ ขวัญอัปเกรดให้นะคะ เป็นหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนั่นเองค่ะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะชมภายในกันไปแล้วหรูหรามีระดับมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันต่อดีกว่าค่ะว่าคันนี้นะคะขวัญมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ รุ่น 4 ประตู XLT ของเรานะคะ รุ่นนี้เราก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายเลยค่ะ ขวัญจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าที่ดู YouTube ของขวัญ แล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของขวัญทุกๆท่านนะคะ ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ หลักแสนค่ะ หรือฟรีชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นเช่นกันนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 0% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนเลยค่ะ ท่านไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของ Ford Ranger 4 ประตูยกสูง XLT ของเรานะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ 094-659-9596 หรือคลิกที่รายละเอียดใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือการแต่งรถในแบบต่างๆ ขวัญก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญค่ะ ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย 100% ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ